ก็แบ็คหลงมาสู้แบ็คหลงมาสู้
เดี๋ยวให้ทานที่ดีๆ
ขายเขาก็ตื่นเต้นตามเพราะว่าแค่ชื่อเราเขาก็อยากน้ำกลุ่มมันจะมีสันเขาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ลุงเก๊กเอาแบตกล้องขึ้นมาไหม ไม่ได้ขึ้นมา ไม่ได้
ที่เป็นแล้วก็มีธงอยู่ตรงรอบ
เออมันมีเออนะจอยเปียกๆนะเปียกๆนะเอาเปียกๆมา
ชอบการบริการด้วยครับนครชุม
เอาหนอกกับมะขามเปียก
ที่นี่ไม่ชอบการให้บริการนครชุมของเขาการบริการเขาได้ด้วย
อันนี้สูตรลับ
ศักยภาพผู้นำ
สูตรลับ
ก้อนเดียว
สูตรลับ สูตรลับ
เอามะขามเปียกมาให้เขาดู
คือไม่เอาพวกนี้ไปเลยนะ เอาแต่วัตถุดิบไป ก็คือไปใช้ในป่าเลย เอาไปตองมาผสมไก่อะไรอย่างเงี้ย เอาไปตองมาปูหาที่มันเป็น
ทีแรกว่าจะเอาเป็นข้าวหอมไม่เอาแล้วครับมันไม่ใช่วิธีของคนน้ำกลุ่มเดี๋ยวมาไม่ถึงน้ำกลุ่มอีกครับ
เพราะมันมันไอ้หน่วยหน่วยรอบข้าง
อยู่ภูขัดแล้วก็
นี่
เขาจะมีเขาหาอยู่แถวที่มันเป็นนี่แหละเป็นลักษณะเป็นถ้ำเป็นอะไรอย่าง
รู้สึกว่าปีอะไรนะผมจำได้อยู่ พี่เจ๋อ ป
แล้วก็จะ
เงี้ย
ีปีอะไรนะเจ๊ที่เขาคืน
หอมใบมะกรูดใช่ไหมครับ
เงินให้
หอมใบมะกรูดแล้วก็จะน้ำใส่
ของเราไม่ได้หรอ
เราไม่ได้ครับ เราได้เงิน
ใช้เงินทำกิน
ครับ ไปต่อทุน
ตัดไม้ทำเสา
เดินไป
คนที่นี่มีแล้วไปแบบเกือบทุกวัน
ดีแล้วอันนั้นมันไม่ถึงอะบังมันสั้น
วันไปแล้ว
โอ้น้ำแห้งเว้ยแรงฝนไม่ตก
ท่วมก็ยังว่าฝนแรง
ร้อนเบิ้งด้วยกันเลยนะ
โอเค
ก็แบ็คหลงมาสู้แบ็คหลงมาสู้
ยืนเลยแล้วมองไม่จันนะไปตะวันยังไม่ควักไว้ให้นั่นเลยเอามันสุกตะเห็นจะมองเขาก็ตักใส่ลงไป
เพราะนางเปาถึงเพื่อนเราจะโฮงนี่เดี๋ยวนะเกนะ
เนี่ย
พรเพราะนางเปา
ช่วยช่วยเข้าไป.